หาคุดเบิ่งได้หำเว้ย
เอามามา
นี่แม่นบ่แม่นแม่น
แล้วขึ้นมาเหยียบเพิ่นเนาะเหยียบ
เออนั่นแหละคอปลา
เอ้ยมันควันมากับควันก็เอาน้ำสาใส่
นี่เอ้ยตอนหน้าเอ้ยนี่นึง เออนั่น
เนาะ
มีครบหลายแนว
ครบเบิดเครื่องเออ
ผ้าหวานของหวานของข้าวข้าวต้ม
ใครออกตัวนี้
เออ
ขนม
อืมใครออกอืม
ไข่เบิดนี่นะนี่นะนี่นี่นี่มันยังตัวนี้ เออ
มาหากินเด้อแต่ตรงเด้อมีเบิด
อืม
เออมีเบิดลาบก้อยซอยแซ่มีเบิดสมผักสมยามาก
ทุกอย่างนะมันนี่ เออ ทุกทุกคนแล้ว
มาเติมที่เขาได้น้ำลายให้แล้วน้ำลายพอพอ
เออได้ได้พอน้ำใส่พอแล้วพอแล้วพอน้ำ
ร้อนแล้ว
มันหอม
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุงกันเบิดสุขุทุกคนเนาะ พบพ่อกับสาวมุกดาตอนนี้ก็อยู่ปราสาทก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าอ่าตั้งโฮมกองบุญเฮ็ดบุญให้พ่อเนาะแล้วก็ ทุกๆคนบ่ว่าแต่ว่าอ่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากที่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ อ่าช่วงบ่ายก็มาทอนรูปทอนเลี้ยวใส่ใส่เฮือนน้อยนะพี่น้องแต่ว่าทางสาวมุกดาก็บ่เคยเนาะเป็นครั้งแรกในชีวิต อ่าของทุกพ่อนี่แหละก็มาเบิ่งนำกันเนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องทาง ฝั่งไทยเฮาเพิ่น เฮ็ดคือเดียวส่วนหลายทางฝั่งไทยเพิ่นสิเก็บแล้วก็ไปไปใส่ธาตุบ่
ใส่ถาดนำกันเบิด
ใส่ธาตุเนาะแต่ว่านี่บ่ได้ใส่ธาตุพี่น้องเอ้ยอ่าสิไว้ใส่เฮือนน้อยเป็นเฮือนเฮือนศาลเนาะศาลพระภูมิเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย โดย
ไปเดี๋ยวก่อนอื่นอ่ามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไป ไปผู้ไปบอลที่เฮ็ดผู้ คนนี้มาเอากันเนี่ย มาด้านเดียวเออมาด้านเดียว เออมาด้านเดียวนี่จุดเดียวกันเออ เอออะไรอยู่
บ่ได้ปิดไมค์ย้ำมาอีกก็ได้ล่ะ อย่าแบบบ่ได้ยิน
เอาใส่ ศูนย์จุดห้า จั่งเห็นเบิด
โอเค
มันได้มันสั่น
กระโหลกอีพ่อก็เห็น
เหมือนว่าเห็นเดี๋ยวนี้จะเกาหัว
กระดูกแขนกระดูกขา กระดูกหัวมัน
มาเสื่อมมาซะ <laughs> เสื่อมไหมเนาะ แสดว่าเนาะ อ้าวอยากเชื่อมไหม มีแต่เชื่อมเล็กนะไม่เชื่อมไหม เออ
มันเตรียมไม่ได้เราก็สิบูชาดอก
เล็กกระถางอ่ะเอาไปให้เพื่อนลูก น้ำขี้มิ้น กับถัง
ลมลมเงี้ยเอาไปนะ
เออสบายดีเด้อเด้อ เลย มาเบิ่ง นี่เพิ่นกะสิเกียมอ่าท่อนกล้วย
เอาเอานี่หน่อย
กล้วยเพราะว่าเพิ่นสิไปคีบอันว่าอันกระดูกเนาะเพราะว่าเอามือจับเอาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นถือพี่น้องเนาะ
ตัวได้ตัวไม้ตัวเก้าบาทนี่นี่ตัวไม้บ่บ่นี่นะ
ไม่บ่เลย อันนี้น่ะนั่นว่าเครื่องพาเวนเด้ออันตัวน้ำหวานน่ะนะแม่นแม่นเออ
ก็ตัวนั้นนะว่านะ ก็ตัวนี้นะก็ตัวนี้ก็ตัวนี้
เออเออ
เอาไปทาห้อยเอาไปทาห้อย
ห้อยไว้หัว
จะหอยไม่แต่หาก็หอยไม่แต่หอย
เออตัวนี้ไว้ใส่ผ้าขาวตัวนี้
เออเอาที่เข่าที่เข่าที่เข่าน้ำผ้าเข่าแล้วว่า เอาลายแฮะ เอาลาย
ติ๊บข้าวนั่นเอาไว้เฮ็ดเป็นผ้าขาวป้าไว้หั่นก้อนติ๊บข้าวน่ะเออเออ
เอาเอาไม่ใช่ถือ
น้ำหวานเอามาพี่
แค่น่ะ
แล้วพวกคอยนะต่ำ
อันนี้นักแล้วว่า
เออป้าป้าพี่ อันนี้น่ะเอาไว้ห้อยอันนี้น่ะ
นิด
เอาไว้ห้อย
มาก่อนตัวนั้นเอามาพี่ตัวนี้ไปหอยพุ่นเออ เออตัวนี้มาใส่เบิ้งพี่ เออตัวใหญ่ก็มีนี่ไปแล้วนะเอามาตัวนั้นละ เออ
ถีกทางเลยถีกทางเลย
พักเขาแค่พักเขา
ราพาเข้าอยู่พู
พี่ข้าข้าวพี่ให้พี่
พี่ผ้าขาวอยู่พี่
กี่โว้ย
อ่ะมาเบิ่งดู
อันนี้
อ่าอ่าจับจับ แต่งเดี๋ยวนี้ได้บ่อ่ะ
มามา
มาเขาจับให้
รถแดงรถ
จับบ่ แต่งใส่ถ้วยเลยบ่นี่
ต้นน้ำกินกันทุกคน จะเพชรอะกว่า ตักเห็ดกับคอยยิงใส่ใส่
น้ำยัง
น้ำนี่เราเพิ่นก็เทใส่นี่
นี่บ่เขาใช้อู้ไว้นะเออเทเทอู้เทเลยบ่ เทแล้วสมเขา เทแล้ว
เบียร์
เบียร์แล้วเฮ้ยน้ำแข็งมาเฮ้ยจอกเบียร์แล้วเฮ้ย
ใช้จอกแกะแล้วนั่น
นี่จอกแล้วก็มีนะมีเตรียมพอ
น้ำแข็งในในกระติกได้นะไปเอามาให้เพิ่น
น้ำแข็งมาอยู่
เอาน้ำแข็งมา
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ไม่ได้ล่ะ
ถ้าเพิ่นเทแล้วเพิ่นบอก
อันนี้อันนี้บ่เทก็อย่าตัวไปหอยเมียน
อันถ้าว่าเราจังเทบ่หรือว่าถ้าเพิ่นแล้วก่อน
เพิ่นจะทำแล้วดิ แล้วก่อนค่ะ
ถ้าเพิ่นแล้วก่อนนะจะแต่ง
เออเพิ่นแล้วก่อน
ไม่ยังอะปุ๊
มีหยังแบบไรมันเป็นแบบไร
ใช้คืองานสร้าง
เออตัวสิชุดอีกบ่ถอดแข้งบ่มีหยังอันนี้
บ่แล้วแคมก็ไปพูดเนี่ยอันนี้
มีหยังคัน
จะมันอย่างแล้ว
เห็นบ่
มันจะเป็น มันเออนั่นได้คืองาสร้างนั่นกูว่างาสร้างว่า
เออบอกเลขบ่
ยัดวะแล้วก็
คืองานสร้างอ่าตัวนี้พี่
คืองาสร้าง
แม่นละเอ้าแต่เก่าบ่ได้เห็นจักเทื่อแบบ
น้องเนาะ นี่นี่นี่
ปรากฏเป็นหยัง
งา เพิ่นว่าคืองานสร้าง
เออเบิ่งเด้อ นี่เด้นี่นะ
เด้ตัวเป็นโป๊กโค
นี่กับพี่น้องเนาะพี่น้องมานำกัน ถือว่า หลายผู้หลายคน
นี่อันนี้มีหยังแค่ตู้แบบที่น่ะแพงบ่ตัวนี้แพงบ่
พูนพูนแค่ไปมือทางบ้านพุ่นแล้ว
มีแค่หัวบ่นี่ หัวทางพี่หัวทางพี่บ่
เออปิ่นหัวมาพี่เด้ปิ่นปิ่น
อืมกระดูกกระดูกขาดบ่แม่นเนาะ เอาตีนมาแล้ววะเอาตีนมาหัวอยู่พุ่นอืม เนาะอันนี้เนี่ย
คืองาช้าง
อันนี้เป็นขอบแพงตัวนี้เนาะมันแบบแหลมจัก
ได้หัวเราเพิ่นทางไหน
หัวนี่เด้หัว
เฮ้ย ตัวอย่าลืมหาคุดนี่บ่อย่าลืมหาคุดแล้วรักนั่นน่ะรักสี่รักนั่นรักนั่นน่ะ
ฮะ
คุดแล้วกะคุดแล้วเอาเอาลังเอาเอาเสียมซักแล้วดังดึงขึ้นทางนี้ลงเผยเอาก้นดึงขึ้นสิเด้อ
ว่า
รักเพิ่นหั่น
เออ
อันรักไอ้ขนานเพิ่นหั่นเด้รักไอ้น่ะของพรหั่นสี่ด้านนั่นเราบ่ได้ไปเกิดได้คำบ่คุดรักกันออก
รักข่มเหงวะรักข่มเหงวะรักยัง
บ่อันนี้แล้วรัก
รักตัวใด
เออ
บ่มันมีอยู่นะมันรักที่เพิ่นเฮ็ดของ
แม่นรักห่วง
เออเราของ
พรแล้วหั่น
โอ
พ่อนี่
อ่าคุดให้มันเห็นเบิดได้
้
คุณมันเห็นไม่ได้
เออเออ
คุดมันเห็นเบิดแล้วก็
สี่อันนะ
อ่า
คุดมันเลิกแล้วก็เอาเสียมซักแล้วก็เอาก้นเฮา
มาแล้วก็ฮัก เออปลายเหลี่ยมไม้นะเขาก็ดึง
เออ เออบ่บ่ให้ดึงทั้งบ่ให้ดึงข้างหน้าเด้อ
มา ไปดึงข้างหน้าได้
อืมบอกมาบอกเนี่ย ลงเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
เป็นวายเนาะ
เต่งว่าไว้ก็เต่งเนี่ย เต่งได้เต่งว่ากันแล้วกี่ขาแล้ว
แต่งผ้าขาว เอามาใกล้ๆก็ได้นะเอาเจ๊ๆออกบ่นี่
เจ๊กับกล้วย เจ๊กับกล้วยเป๊ะเป๊ะเอากับกล้วยคนนี้เด้อ อันนี้ก็ตันทางช้ำเนาะไม้นี่ก็บ่เอาออกไปบ่
ไม่ใหญ่ๆ
เฮ็ดให้ป้า
อันนี้ก็แก้แล้วว่ะ
กระโตกก็
อันนี้ถกที่นี่บ่
เฮ้ยอันนี้บ่แก้ก็ให้เราแก้กินเองไปยังขนมนะอืม
เอาถกลงเลยบ่ อ่ะ
ก็รู้ ทำไมหมด
กระทาง
ขอโทษเด้อขอโทษ
ครูบาเพิ่นสิคีบอ่ากระดูกให้ก่อนพี่น้องเนาะ คีบกระดูกใส่กระโตก
เราเห็นหยังเห็นคัก จะเอาแต่ล่าลงไปสั่ง เห็นพระตอบประตูเลยคัก โอ้ยเขาบ่คักเขาบ่ยาเด้
เออ เลย
กี่บาทเราอยู่
เพิ่นก็ คิดฮอดพี่น้องเนาะอ่าในในในที่ว่าทางตุพ่อเพิ่นเป็นสร้างเนาะมีหยังก็อาศัยเพิ่น มีหยังก็แบบเพิ่นไปเฮ็ดไปนั่นนี่ก็ คือเว้าแหล้วเนาะ เสียไปก็คิดฮอดคิดถึง เพราะว่าประตูวัดประตูว่าก็เป็นเพิ่นเฮ็ด อืมเพิ่นจะคีบคีบแบบนี้พี่น้องเนาะ อืม อืม
หลายคน บอกเลขบอกเบอร์เด้อพ่อเด้อ
อ่าให้โชคให้ลาภเพิ่นเนาะ
แต่เรา
ที่ไปนะอันนั้นแม่นแล้ว
เจ้าด้วยนะเนาะ
<laughs> อืม
มีแล้วมันกระตกอยู่
อืม
ครับเขา พ่อสร้างขยะมันเขา หลายคนหลายคนยัง
แม่นบ่ตัวนั้นก็เฮ็ด
เอาชาน
ไปพุ่นติ
จักได้เหรอ แม่นเนาะ
อะไรนะ
เบอร์เลยเด้อ
เก็บนะ
บอกเลย
พูดได้กองกองนั่นแม่นเบิดบอก
บอกเลขบอกเบอร์เนี่ย เนี่ยมัน
นั่นหัว
หัว
หัวทางนี้นะว่าลุง
ฮะ
หัวทาง
บอกเลย
ตี
หัวอยู่พี่แหละหัว
หัวอยู่พี่
หัวพี่บ่
หัวพุ่นได้ในกองกระดูกน่ะ
หัวพุ่นนะ
อยู่
หัวทั้งบ้านสหายนี่ครับ
คิวพี่นี่
ขี้ทานไพ่บ่
นั่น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 นี่
ขี้ทานไพ่ได้
ทานไพ่นั่นน่ะ
บ่ ขี้ทานไพ่
นี่
เออขี้ทานไพ่
คิว
เออบ่แม่นกระดูกได้
เออนั่นแหละ
เออ
โมเมนต์
โมเมนต์
แม่นไหม
แม่นบ่
จอย
แม่นี่แม่นแม่นเออแม่นอยู่
เออ
แม่นี่
เออ
เออนั่นแหละ
เนาะคือขี้ทานไพ่แท้
มาแล้วให้มู
ดุฮะถ้าไปมันลัง
เออมีตัวมีโตเด้อมีสิบส่วนมันสาม
มันกระโหลกอยู่
บนสนุกสุขาพอได้
เก็บเก็บพอไปคำ
อืมเอาไปล่างพี่น้องเนาะหอมแล้วก็ไปทอนใส่เฮือนอ่า
กระดูกไก่มา
สัญญภูมิ
ไก่ทานกระดูกไก่
ทั้งเออทั้งพี่ก็มีเนาะน่ะ น่ะนี่ก็อย่าลืมเลยเด้อเออเนี่ยทางนี้น่ะเมนบ่ได้นี่
นี่ก็เม่น
แม่
นี่คอนี่ก็แม่น
ใช่คอ
นี่นี่นี่แม่นเลย
เอาง่ายหมกเขาเอาแล้วกระดูกแต่เขาง่ายบัดนี้เขาเอาให้มันกวมเด้อเทปูนเด้อ อันนั้นไม่ได้กวม
บ่กระดูกแล้ว
เขาคิดอยู่เขามา
มันด
อืม
ำกระดูก มันดำ
เฮ้ยมามาแม่
มาเด้อมาเด้อ
ใช่มาจับกล้องเอ้ยนะ
เอาง่ายเอาชีวิตง่ายบ่
เอาละเนาะ จะเก็บก็เลย
จับไว้มุมนี้บ่
ไปถ่าถ่าเนี่ย ถ่าหูเอ้ยเลยกดนี่เลย
อย่าลืมเด้ออาม่าจะบ่เสียมนะขุดลักอันนี้ อืมมือตุป้านก็จนเฮาเว้าจนขุด แม่นเลย
คนเก็บ
ไล่เขาเก็บแล้ว
เอา
เก็บแล้ว
แม่เมื่อไรเหยียบเข้าไปนั่งนั่งน่ะ
แม่นบ่ได้นะ
แม่เมื่อไรขาวๆนี่บ่อยู่ไหนพี่
อยู่ในที่ไหน
แม่
ได้ตีนึงชุบแล้วเสาพี่แม่ว่าแหละกระตูนนี่เสาพี่
โมแม่นนะนั่นน่ะอันนั้นมันเป็นเครื่องค้างนั่นน่ะ
เออเครื่องเครื่องนั่น
เครื่องกบเครื่องตะวันมันเป็นค้างพี่พี่อยู่พี่
แม่นได้แท้นี่
คุณน่ะเฮ้ยทางทางขอนไม้
นี่แม่นได้แท้นี่
เขาคือบ่ออกรถเพื่อนบ่งามมันยิงเพื่อนเลยก็ออกก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เพื่อผักมันน่าจะเก่าเนาะ
ฮะใช่
แม่นแล้วนะเรื่องหาคุดเบิ่งได้หา
อืม
นี่แม่นบ่แม่นแม่นนี่
แม่นบ่ได้คนขาวมันหักมุนบ่ได้
เก็บแล้วก็เอาออกมานำเนาะ
อะไรตอนเขาขึ้นว่าเหยียบเขาว่าแม่
มันแดดพี่น้องเนาะ
แล้วขึ้นมาเหยียบเขาเนาะเหยียบให้กระดูก
เออนั่นแหละ
มันควันมากับควันก็เอาน้ำใส่ใส่
เออนี่
ใช้น้ำขี้มินนั่นน่ะเอาน้ำขี้มินแล้วล่างมาสิสุดท้ายเด้อ
เก็บได้
ท่อออกไปแล้วเอามาไปพูดแต่หักอยู่นี่แต่หักแล้วบัดเอาน้ำนี่ล่างแล้วก็เอาน้ำขี้มินล่าง
เลยได้มีเป็นอะไรแล้วอะไรแล้วเอาคืออะไรน้ำมูกน้ำมูกอะไร
แม่ได้เนาะใช่เครื่องปลูกแล้วนะแพ่
หมอได้เอา
แม่น
เปิดท่านชาติท่านปุ๊
นั่นน่ะใต้มุ้งหล่อนะเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นหล่อที่สองนะคอเรานะอืมนี่นี่เอ้ยจับแล้วที่นี่นี่นี่เออนั่นแหละ
เอาออกก็นั่งเล็กนั่น
นั่นแหละนั่น
เด็ก
แขนบ่ตัวนั้นแขนบ่ตัวนั้นนั่งข้างนั้น
เออนั่นก็มี
แขนได้ละทั้งที่เทอยู่ที่กระเด
บอกได้กันเด้อได้นี่
นี่ขังก้อนทันนี่
ดึงกุ้งไก่ให้นี่
นี่นี่เนี่ยเออนี่
ดึงกุ้งไก่ให้เด้อได้นี่
เออนั่นแหละ
อ้าวให้อยู่ได้เงิน
ได้เงินนะ
ให้อยู่ได้เงินเจ้า
จับอยู่ไหมแต่หมูแดงหมดเลย
ไม่ใช่อ่ะกินกันกินเงินให้
เข้าไปเก็บก่อนไปได้เขาได้ไหม
เขาแล้วมัน
พุ่นกะโหลกเราอยู่พุ่นน่ะเอ้ยนะเออนั่นแหละยาอยู่นั่นแหละนั่นนะ
คำเอ้ยคำตัวคือคิดว่าคนไม่นะขวบนี่นั่นไม่อันนี้นะคิดมาทางข้างพี่ต้องขวบมัน เฮ้ยอันไปพกนั่นน่ะมันมันออกมามันออกนอกนะเถอะเนาะ
คือจะลืมหาแล้วรักกันทีรัก ลืมหาบ่ได้เกิดได้
แต่ก็น้ำมันที่พอดี
บอกอ้ายดินั่นน่ะนั่น เห็นปะเออกระดูกแขนเนาะ
นิ้ว
อืมนิ้ว ไอ้พวงน่ะลุง พุ่น น่ะ แมนอันนั้นก็แมน แมน ถ้ากระดูกกับทานมันสิเบิ่งแตกต่างกัน
เน้นนิ้วแล้วกัน
ยังหลายอยู่ลุมหัว
คือแตกออกจังซี่อ่ะ
เอามันเฮาเผาไว้ด้วยล่ะ
แม่น แม่นบ่ตกตีนบ่รุนรุนก่อนนะ
ลุงพูน นิ้ว
ใช่
แม่นจังได๋มันมีมีนะ
นิ้ว
มันมีอยู่แต่แบบ
อันนี้เป็นของพระเวทพี่น้องเนาะของพระเวทเนี่ยเพิ่นอันน่ะเอามาห้อยไว้นี่ หลังจากที่ว่าเพิ่นใส่บาตรอันน่ะทางจากที่ยาคูเพิ่นมาสวดแล้ว อันนี้มาเบิ่งพี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทั้ง ของตู้แม่พี่น้องตัวสีฟ้าเนาะก็บ่ได้ไกลกันปานใดใกล้ๆกันอันนั้นของตู้แม่ ก็มานี่ก็เป็นของตู้พ่อ
ปีเดียวสองปีแปด
อันนี้เป็นแต่งผ้าขาวไว้ให้เนาะมีมีครบไปเลยเนาะ
มีครบหลายแนว
ผ้าหวานของหวานของข้าวข้าวต้มขนม
ไข่เบิร์ดนี่นะนี่นะนี่นี่มันทั้งตัวนี้
มาหากินเด้อแต่เด้อมีเบิด
มีเบิดลาบกล้วยซอยแซ่มีเบิดสมผักสมยามาก เครื่องหวานเครื่องหยังก็มี
ของหวานของข้าวเนาะมีเบิด
เหล้าเบียร์
เลยของโปรดแล้วก็แลม
ก็ไม่หลงแดงก็มากินน้ำกันได้
เลย
ผัวทั้งเมียนะมากินน้ำกันเบิด
ทั้งผัวทั้งเมียเนาะเออ กินน้ำกันเบิ่งแง่น้ำกัน
สุดท้ายก็มีแต่ตัวนี้แหละจบ
โอ้ยพี่น้อยเนาะ โอ้ยพี่ว่าไทย
เราจะเอาเงินล่างเอาให้ดิ
เราให้ลูกไผ่เราเห็นบ่
ทางบ่าวทาเพิ่น มาเคลียร์เบิ่งคักๆเด้อ
ให้แขวเห็นเร็วๆว่า
เห็นบ่แขว
แล้วเราให้ลูกไผ่เราเห็นลูกไผ่เราเขียวมาก
โอ้
อันของ
ไผ่หลาเราก็
แม่นของขาว ใช้ใช้ใช้
นี่แขวบ่แขว
ใช้แขวนั่น
บ่เห็นคือเก่าแล้วมันบ่เห็น
มองไหนมองไหนอันนี้บ่
นั่นนั่นนั่น
ใช้เนี่ยอันนี้บ่
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งไหน
เฮ้ย
เบิ่ง
อันนี้บ่อันนี้บ่
แม่นนั่นแหละ นั่นแหละแขวเราแขวโกแขวโกนน่ะ นี่
โอ้เห็นทอดแขว
แม่นนะ
โอ้ยตา
แม่นนะเป๋แม่นอยู่ แม่นอยู่ เออแขวโคนแขวคกแขว ใหญ่นี่
นี่ เห็นบ่น่ะเห็นไหม
เดี๋ยว
หาแขว
แขวบ่ครบบ่
บ่ เห็นแขว
เออเห็นอยู่เป็นยังมันมันทันได้เปื่อยบ่เนาะ
ครบบ่ได้เด้อบาทนี้เนาะสามสิบสอง
สามสองอย่างนะ
จึงใช่บ่
สำนาน
ตาด้วยตาสิรุดยังบ่เห็นอยู่ มันพูดเอารถ เห็นเลยเนาะ
เนาะโอ้ย ครบได้ครบแล้วบัดนี้ อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
ตาหน่วย
เก็บของมันเลยนี่ บ่ต้องใส่เนาะ
เดี๋ยวแขว
อ่ะอันนี้ก็เพิ่นจะขุดคุมพังหม้อหม้อกระดูกแม่นบ่ หม้อกระดูกเนาะ เจาะหม้อ
ซื้อทงนั่นแล้วเอาน่วมผ้าเนี่ยปอกปอกนี่ยัง
ซื้อรถยังตุก ซื้อรถยัง
มันปวด
โอ้ยมันเกินผ้าเครื่องเลย
เออ
มันก็ไม่สิพ่อไปไหนเนาะ
เออ เอาผู้เดียวบ่
บ่แล้วหลายคู่แล้ว
นี่ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าล้างรูปล้างเลี้ยวเนาะ บ่อน้ำเพื่อนนี่แหละนี่ ตัวน้ำเพื่อน
ฮ้อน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 บ่ฮ้อนมันขาวงาม น้ำพริกหอมขาวนี่เนาะ
เออนี่แหละนี่แหละ เอาลงทางนี่มันเป็นอ่างแห้งมันเป็นอ่างแห้ง
มาเพิ่มที่เขาได้น้ำไหลให้เลย
เออได้ได้น้ำพอพอพอน้
ร้อนแล้ว
มันหอม
น้ำอบน้ำหอม
ใส่หม้อก็แต่ว่าไปตัดกล้วย ขาบ่
อ่า
ขายเจ้าเนี่ย
เออเพิ่นเฮ็ดดอกเอาให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดดอกเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสิไปเฮ็ดอยู่เนาะ
เขาเดี๋ยวมันก็เบิด
อยู่บ่มองมันพุ่นมันหลาย
ต้องหลายก็
ใส่ต้องหันเด้อเลย
เอาลักสีเอาลักสีลงก่อน
หอมแน่
หาลักสี
ใช้เรื่องเงินคำเนี่ย
ใส่ป่ะ ใส่ใส่ใส่ป่ะ เอาเงินใส่น้ำพี่น้องเลยเนาะพูดอะไรพูดน้อย ก่อนเนาะ ก่อนเงินก่อนคำใส่หม้อพี่น้องเลย
มีเชียร์จริงยังไม่ได้เงินให้ก็ได้มา
กินได้นั่นเด้ ใช้คุมแล้ว
ปอนหาพันก็ได้เถ่า ปอนหาพันก็ได้
ผมมาขวัดเอาไป ขวัดเห็นมัน ขาดไม่แถว
เด้อลูกเอ้ย ไปขามเด้อสวรรค์
เด้อเด้อ
เกิดสวรรค์ชั้นฟ้าวันนี้ให้อายุมั่นขวัญยืนบัดนี้เกิดมาบัดนี้ก็เกิดบ่ทางบ่มีบ่ร่ำบ่รวย
สุขสบายเนาะ
เกิดมาบ่มีฐานะพร้อมเพรียงมาเลยจังบ่ได้ถูกบ่ได้ยากคือตอนที่เป็นนี่เนาะ
เห็นบ่
นี่เพิ่นก็สิเอาหม้อลงหลุมพี่น้องเลยแล้วก็ใส่นี่แหละคืออ่าของหมู่เนาะหลักสูงหลักซีแล้วก็เฮือนนงเฮือนน้อย
เอามาเถอะ เอาจะบอกกับกินมันเจ้านี้
ต้องกินแล้วเออ
เดี๋ยว
ลงคนบ่เอาเคลียร์รถแม่ตัวน่ะ
เอาเคลียร์ลงก่อนบ่
เอาเคลียร์ได้แต่เก่าเอานะ
คุณมองคุณมอง
คุณมองนี่เลย
เออ
ใส่วังนี้
เอาแล้วลงตัวไหนลง
เอานี่
ตัวนี้
เออ
อีกอีกไหม
บ่หมายล่มมานะ
มันเลิกแห้ง เออลงเลยสาเพื่อนสาเพื่อน สาเพื่อนก่อน อืม อืม ไปลงมา
อืมหลักสี่ ปิ่นใส่ซื่อ
ปิดมาทางนี้ก็ได้
ปิดไปทางพุ่นก็ได้
ปิดมาทางพี่
ปิดขึ้นเรือพุ่น
ปิดมาพี่เด้อ
เออ
เอ้ยเอ้ย
อืม
ลงหมอ
ได้บ่
ไล่เลยบ่นี่
หลักสี่ก็จะมีวันเดือนปีเกิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มือที่เสีย มือเสียมือเกิด มือเกิดมือตาย ก็อยู่ในหลักสี่ไปเลย
เกี่ยวเหนือบ่ เอามาพี่มา
หมดตั้งแต่
เออแม่นแม่น
หมอสิบลมไปจักบาท
ปินนี่ไปทางไหน
เออปิดทางเก้า
มาแม่มาแม่
ยับขึ้นเทิงเลยเออ
ทางทางตึก เออ อย่าให้มันมาเด้อหมอได้ คลอได้
แต่คือเก่าแล้ว
เอาหมอลงน้ำแน่
คือหอมใช่บ่
ถ้าถ้าถ้า
ถ้าหมองถ้าหมอง เออเด้อ
ลมบ่
ลม
อืมไปเวอร์เลยเนาะ
เหี่ยวมาเฮ้ย
ไป
เหี่ยว
นี่
กับรักขาเด้อเวลามันเด้อมา
ไปไปยัง
เหี่ยวไปเลย
บ่ได้แดมเนาะแดมกัน
เดี๋ยวได้ เบิ่งมันบ่ได้เลย
แต่ซักเก็บโอนก็ได้อยู่เนาะ
ทางนี้ได้ทางนี้ได้
จ้าโอ้ย
เออ
ของใคร
เห็นกงเลยจังหน่อยเด้อ เห็นกงเลยจังบุรีเด้
มันสิไปก่อนเลยนะเดี๋ยวนี้นะไผ่มันสิเอาก่อนเลยนะ
บ่
อันนี้เห็ดเหี่ยว
มนต์ได้บัดนี้
อ่ะไปนางพุทธบาทนี่ จุดทูบจุดค้างเอิ้นใส่พี่น้อง เปิดมนต์
เอาเราขึ้นไปเกิดในกินที่
ไปแล้ว
ต่างประเทศบัดนี้
เอ้าไปไกลนะ เออ
เห็นแล้ว
เกิดบนห้างบนมีเนี่ยเกิดมาชาติหน้าจะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากเออ อ่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสาวมุกดาสิไทยประมาณนี้ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาเป็นลูกแล้วก็ อ่าเมื่อ ตอนที่ว่าทางยาคูเพิ่นมนต์นี่ก็ อ๋อ ล้างล้างมือล้าง
ล้างมือล้างตีนน้ำมันนี่
ล้างมือไปแล้ว
ได้ได้ได้ทางลุง ใช่ๆอันนี้เป็นเครื่องกองบังเพียบังให้พ่อพี่น้องเนาะ เป็นต้นบัง เบิดบ่ โอเค พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แต่ว่าคลิปนี้ก็มาปราสาทมาทอนรูปทอนหยังให้พ่อ อ่าลงทางหลักส่งหลักเสมือเกิดมือตายเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าญาติพี่น้องกับอ่าพ่อลุงเนาะเพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำเอาก่อนอื่นทางสาวมุกดาก็ขอมุขขอบใจ เอฟ ซี ประสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี